แล้วมาดูเมลซาการร่าง SSR บวกของ Roy ห้าดาว สี่ ดาวม่วงเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ พลังเกือบ สี่สิบ ล้าน เมลซากาที่ต้องบอกเลยว่าเข้ามาเปลี่ยน meta ไปอย่างสิ้นเชิงอาวุธ สี่ ดาว บอกเลยของจริงของเด็ดของโดนครับผมท่านผู้ชม และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONE PUNCH The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกก็เติมเองเยอะมากนะครับแพ็กเกจ สามพันห้าร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อถูกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับ Richman Shop นะฮะรับเติมเกมมือถือ OnePunchman และเกมอื่นๆทั่วประเทศไทยนะใครที่อยากเติมเกมมือถือก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ และวันนี้ผมจะพามาดูครับผมเจ้าเมลซากาดนะครับผมของ Roy ครับพลัง สามสิบแปด ล้านนะครับผมนะอาวุธเฉพาะ สี่ ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ละชิ้นเลยนะ สำหรับเจ้าเมลซากาของ Roy ครับมาตรงนี้นะฮะก็จะใส่เป็นเซตพลังไฟนะครับผมหกดาวม่วงหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะสำหรับเจ้าเมลซากาของ Roy นะครับเรามาดูในส่วนอื่นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นใส่เป็นโจมตีเอ้ยไม่ใช่โจมตีเลือดนะครับผมเลือดกับอัตรา critical นะครับผมมาตรงนี้ก็เลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นเลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาตอนนี้ก็เลือดอยู่ที่สามสิบล้านแล้วนะ <laughs> สามสิบล้านแล้วนะครับผมโอ้โหของเดือดของดีฮะแล้วตรงนี้นะครับผมก็เป็นห้าดาวกับสี่ดาวม่วงนะครับมาตรงนี้นะครับผมก็ใส่มาเป็นเลือดสามแถวนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เลือดปกติสองแถวนะครับตัวนี้อัตรา critical สองแถวแล้วก็เลือดหนึ่งแถวนะครับมาดูการ buff มังกรนะก็อัตรา damage สามแถวนะครับผมแล้วก็เลือดอีกหนึ่งแถวนะครับผมจัดหนักจัดเต็มนะเป็น passive สองนะครับผมเจ้าเมลซากาดของ Roy นะครับเรามาตรงนี้นะครับผมแผ่นทักษะนะฮะใส่เป็นคมดาบเวลแปด หนึ่งชิ้นนะครับแผ่นทางทะลุเวลแปด หนึ่งชิ้นนะครับผมแผ่นกำลังเวลแปด สองชิ้นนะครับแทงทะลุเวลเจ็ด หนึ่งชิ้นแล้วก็แผ่นกำลังเวลเจ็ดอีกหนึ่งชิ้นนะครับใส่มาเป็นแผ่นแทงทะลุสองชิ้นนะฮะเพื่อที่จะตีทะลุเกราะนะครับผมแล้วก็มีคมดาบนะ เพิ่มเลือดกับเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ถ่ายแผ่นกำลังมาเต็มๆกันไปนะสำหรับเจ้าเมลซากะนะครับผมอัตรา critical อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ของดีของโดนจริงๆครับผมบอกเลยว่าของหนักจริงๆนะสำหรับเจ้าเมลซากะตรงนี้นะครับและหลายๆคนนะครับผมก็อยากจะอยากทราบนะครับผมว่าหลังจากที่อัพตัวของอาวุธเฉพาะแล้วเนี่ยตัว Ultimate Skill นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเลยนะครับผม และนี่แหละครับผมคือการที่เราอัพอาวุธเฉพาะนะครับผมจากปกติเป็นสามดาวหรือสี่ดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูล่างซ้ายกันก่อนนะครับ Ultimate Skill ด้านซ้ายเนี่ยสร้างความเสียหายนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของขีดพลังจำกัดนะครับผมความหรือว่า Max เอช พี นะครับผมนะพวกเลือดสูงสุดนะฮะมันก็จะทำ damage ทั้งหมด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้แก่เป้าหมายทั้งหมดนะครับผมนะสี่ combo นะหลังจากนั้นนะครับตัวละครที่พ่ายแพ้เนี่ยนะครับผมหนึ่งตัวนะฮะก็จะกลับสู่การต่อสู้ด้วยพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็เรียกได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมต่อการต่อสู้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้ได้เป็น skill ชุบเพื่อนได้ทั้งหมดสี่ครั้งนั่นเองนะครับแต่มาดูฮะหลังจากที่อัพนะครับด้านขวามือนะครับ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้กับเป้าหมายทั้งหมดเหมือนเดิมนะฮะแต่ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ตัวละครที่พ่ายแพ้สองตัวนะครับผมกลับเข้าสู่การต่อสู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือด เอช พี โอ้โหนะครับผมแล้วก็เรียกใช้ได้ทั้งหมดหกครั้งนะครับผมจากการต่อสู้ทั้งหมดนะฮะก็สังเกตดูว่า damage ที่จะแรงขึ้นเนี่ยจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ จากการที่เราชุบตัวละครได้แค่ตัวเดียวนะครับผมเพิ่มขึ้นเป็นสองตัวนะฮะแล้วก็ทำได้สูงสุดนะครับผมจากสี่ครั้งเนี่ยเป็นถึงหกครั้งนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าต้องมีนะสำหรับอาวุธเฉพาะของเมลซากาดนะครับผมนะของจริงของเด็ดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูการต่อสู้นะฮะเจ้าเมลซากาดนะครับของ Roy ที่พลังสามสิบแปดล้านแปดแสนเนี่ยจะเดือดจะโดนขนาดไหนนะครับผมมาไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับไปรับชมกันเลยครับผม Roy ครับพลังสองร้อยสิบล้านครับเจอกับเจ้าโซนิกนะพลังหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับมาดูว่าความโหดของ Roy เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าเมลซากาดร่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาเฉพาะสี่ดาวนะครับโอ้โหแล้วแฟลชประกายแสงทั้งฝั่งนั้นปึ๊บมาโอ้โหเปิดมาก่อน Roy ครับ Roy โดนเปิดก่อนนะแฟลชประกายแสงช้ากว่านะครับทางฝั่งโซนิกเปิดมาก่อนจังหวะแรกนะครับผมแล้วมาดูตรงนี้ฟินิกแมนครับผม ultimate skill อุ้มมาจังหวะนี้ไล่ ulti ไปก่อนหนึ่งทีนะครับโอเคแล้วด้านนี้เมลซากาดมาแล้วเมลซากาดมาแล้วโอ้โหปาดหน้าเค้กมาจังหวะนี้โอ้โหสามสิบห้าล้านครับสุดเท่สุดโดนนะแล้วอีกาสนายต่อมาสิบล้านครับโอ้โห ultimate skill ครับเฉพาะของเมลซากาดนี่มันเท่จริงๆครับสอยขึ้นมาแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาแล้วไฮยาคุไฮยาคุปาดคืนกลับใส่ Roy เหมือนกันโอ้โหสิบห้าล้าน damage ครับ อีกาซานายเปิด ultimate skill มาตรงนี้โอ้โหแปดล้านแปดแสนครับเดี๋ยวอยากเห็นจริงๆว่า damage มันจะแรงระยำใจขนาดไหนนะครับผมเจ้าเมลซากาของ Roy ครับเดี๋ยวมาดูว่า damage ของ Roy กันนะครับผม damage ตรงนี้เอาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วลูกจ๋า ฮี มาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านครับ พระเจ้าจอร์จครับโอ้โห แล้วต่อยกันสนามาอีกเจ็ดสิบห้าล้าน damage นะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเอาไปเต็มๆเอาไปเน้นๆเข้าที่หน้าเข้าที่ตัวครับโอ้โหนี่ครับ แม่ของดีจริงๆครับผมนี่ฮะเมลซากาดของ Roy ครับแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์โอ้โหปาหินใส่หน้าสิบร้อยสิบเอ็ดล้าน damage ครับแล้วก็ไฮยาคุจากทางฝั่งของโซนิกมาเหมือนกันโอ้โหสี่สิบแปดล้านครับ แม่แรงสู้ Roy ไม่ได้ครับผมเจอหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเข้าไปครับโอเคแล้วตรงนี้ไล่ต่อยมาใส่ Roy เหมือนกันโอเคด้านนี้ต่อมาครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าของจริงครับโอเคจังหวะนี้แทงท็อปมาสเตอร์ปาหินใส่หน้าปึกมา แปดสิบเก้าล้านครับแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วปาดมันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านครับโอ้โหปาดแรงจริงๆครับปาดแรงปาดดีอะแม่โอ้โหนี่ครับปาดก็โค้งแทบแหกครับโอ้ท่านผู้ชมครับมาดูตรงนี้ โอเคครับด้านนี้อสูรขับเคลื่อนไล่ ชนอีกหนึ่งทียี่สิบแปดล้าน damage นะครับโอ้โห damage นี่ปาดเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับโอ้โหแรงจริงครับแรงมากครับผมเมลซากาดของ Roy นะแล้วปาดคืนกลับมาเหมือนกันตอนนี้โดน debuff ครับแล้วเมลซากาดของทางฝั่งโซนิกเอาบ้างเอาบ้างจังหวะนี้โอ้โหสี่สิบเจ็ดล้านครับไม่สะเทือนนะครับผมแล้วอีกาซานายต่อยลอยโดนต่อยมาหกสิบแปดล้านครับ แล้วเลือดเกือบจะหมดแล้วฮะนี่ครับหลอด อ่าป้องกันหลอดม่วงนี่เหลือน้อยนิดหนึ่งฮะโอเคด้านนี้ครับผมอีกาซานายต่อยคืนกลับมาหนึ่งทีจากทางฝั่งของโซนิกครับโอ้โหแล้วไล่แยบไล่แยบอีกหนึ่งรอบ เน้นๆครับ แล้วมาแล้วครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วไฮยาคุปาดมา เก้าสิบห้าล้านเรียบร้อยครับ โอ้โหเละตุ่มเป๊ะฮะแม่ทั้งฝั่งของราชาซีฟู้ดครับตายไปแล้วนะครับผมด้านนี้ฮะโอ้แรงจัดแรงจริงครับ แม่หยุดเขาไม่อยู่จริงฮะ แล้วด้านนี้ต่อยคืนกลับมาเหมือนกันอีกาซานาย เน้นๆครับ โอเคครับด้านนี้ต่อกันมาใน phase ที่สองนะครับผมเมลซากะของ Roy นี่ล่วงไปแล้วนะครับเจอพิษกัดกร่อนเจอ damage แทงเข้าให้ครับผมโอ้โหเพราะยืนอยู่ด้านหน้าทางฝั่งโซนิกไล่ต่อยทางท็อปแบ็คโฮไล่ต่อยหนึ่งทีโอเคด้านนี้มาครับผมโดนสะท้อนไปเล็กๆน้อยๆฮะ เรามาแฟลชประกายแสงปาดหน้าเค้กมาจังหวะนี้ ยี่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับผมเรามาดูตรงนี้ โอ้ยเมลทางฝั่งของเมลซากานี่ ultimate skill ใช้ไม่ได้นะครับผมไล่ ulti ไปจากทางฝั่งของราชาซีฟู้ดครับเพราะแกนอนเท้งเต้งอยู่ครับเมลซากาของ Roy นี่แกนอนอยู่นะฮะโอเคด้านนี้ใน phase สองโอ้โหเมลซากาแม่ ล่วงเหมือนกันนะครับผมทางฝั่งของโซนิกครับแล้วก็ปาหินอัดหน้ามาใส่ Roy แหวใช้ ultimate skill จากเมลซากาไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนอนเหมือนกันแล้วตัวนี้สามสิบเอ็ดล้าน damage ต่อยเข้ามาที่หน้าเต็มๆทางฝั่งแฟลชประกายแสงครับผมแฟลชประกายแสงโดนต่อยเข้าเต็มๆที่หน้าโอเคด้านนี้ไงต่อโดนสะท้อนมาแล้วแล้วทางท็อปมาสเตอร์ปาหินอัดมาจังหวะนี้โอ้โหสี่สิบสองล้าน damage ครับแม่แล้วก็ทางฝั่งนี้อีกาซานายต่อยมาอีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหนอนอยู่ครับเมลซากาครับต้องรอชุบกันก่อนนะโอเคครับด้านนี้เมลซากาลุกขึ้นมาแล้วแต่ว่าใช้ ultimate skill ไม่ได้ครับเรามีการไล่ ultimate skill จากทางฝั่งของราชาซีฟู้ดไล่ปาดหน้ามาตรงนี้หูหกสิบเจ็ดล้านครับ damage ลดลงนะตอนนี้สี่ target นะครับผมไล่ ulti จากทางฝั่งของราชาซีฟู้ดครับเนื่องจากว่าโดน debuff นะผมของอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เลยไม่สามารถใช้ ultimate skill ได้นั่นเองครับแหมแบบไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อีกาซานายมาอีกหนึ่งทีโอ้โห แหมเน้นๆเข้าที่หน้าครับท่านผู้ชมครับโอเคด้านนี้มาอีกหนึ่งครั้งไล่ ulti อีกหนึ่งครั้งแล้วมาทิ่มมาตรงนี้เน้นๆโอ้โหแปดสิบแปดล้าน damage ครับแปดสิบแปดล้าน damage เน้นๆแล้วก็อีกาสนายต่อยอีกหนึ่งครั้งยี่สิบสี่ล้าน damage ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหไล่แยบไล่ต่อยไล่แยบไล่ต่อยนะฮะ โอเคครับมาใน phase ที่สามนะครับผมเมลซากาดแกนล่วงไปเหมือนกันนะทางฝั่ง Roy ครับ ตรงนี้นะครับผมไล่ปาดหน้าเค้กมาแล้วเมลซากาดของทางฝั่งโซนิกครับเอาบ้างครับจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บมาหกสิบเอ็ดล้าน damage นะครับผมไม่ใช่ขี้ๆครับเรามาตรงนี้ครับผมอีกาซานายไล่ต่อยมาจังหวะนี้โอ้โห เน้นๆนะครับผมตรงนี้นะฮะ มาใน phase ที่สามนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเดือดๆกันไปฮะมาครับแล้วตรงนี้ทุ่มมาจากฟินิกแมนครับ phase สามแล้วนะครับผมแล้วอีกาซานายต่อยหน้าต่อยหน้าอีกาซานายโอ้โห ไม่เข้านะหลบแบบดิจิตอลครับ โอเคด้านนี้แฟดประกาศแสงปาดหน้าเค้กมาตรงนี้ เมลซากาดนี่ได้นอนเท้งเต้งอยู่ครับทั้งคู่เลยฮะ โอเคครับด้านนี้เมลซากาดครับอันเดอร์ skill มาทิมจังหวะนี้ หลบแบบดิจิตอลครับผมแทงไม่โดนฮะไล่ ulti มาหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้แฟดประกาศแสงแฟดประกาศแสง มานะครับหนึ่งที เน้นๆครับเน้นๆนะท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ มาแล้วเมลซากาดไล่ ulti ทางฝั่ง Roy ทิมทิมมาสามสิบแปดล้านใส่แทง Top Master ครับโอ้โหแรงจัดครับท่านผู้ชมครับหนึ่ง target นะฮะแล้วก็ต่อยยี่สิบสองล้าน damage ครับผมแบบนี้ไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแบบยาวๆครับ และนี่แหละครับผมคือความโหดของเมลซากาดของ Roy นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบอกเลยว่าเดือดเดือดกันไปนะสำหรับเจ้าเมลซากานะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะมีรีวิวตัวแบบเดือดๆแบบนี้ตอนไหนก็สามารถรับชมได้กันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ